นักการเมืองสแกมเมอร์ คือนักการเมืองสีเทา มีกี่คนกันแน่ ข่าวที่เขาลือกันบอกว่ามีเจ็ดคน มากกว่านั้นครับ สายลับเรายืนยันว่ามากกว่านั้น ตามบัญชีที่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้ส่งมาถึงกระทรวงต่างประเทศไทย และเวลานี้อยู่ในมือนายกอนุทินเรียบร้อยแล้ว ในเมื่อ ยู เอส เอ หรือหรือว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาแฉการเมืองสีเทา นักการเมืองสีเทาเจ็ดคนซึ่งมีอาชีพหลอกลวงชาวบ้านเขาเป็นสแกมเมอร์เป็นผู้หลอกลวงเนี่ย นายกรัฐมนตรีจะตัดสินใจยังไง จะตัดสินใจยังไง ไม่อับอายหรือครับ ที่คุณวรภัคเนี่ย ซึ่งมีการล่ำลือกันว่ามาเกี่ยวพันกับสแกมเมอร์ทั้งๆที่ตัวเขาเองก็ยืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้องไม่อะไรต่างๆและเขาก็ลาออกไปเพื่อเป็นสปิริต เขามีสปิริตเมื่อมีการกล่าวหาเขาก็ลาออกเขาไม่อยู่หรอกครับแต่รัฐบาลว่าไงลาออกไหมคุณอนุทินลาออกไหมแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นในกัมพูชาซึ่งมีคนไทยอยู่ที่นั่นอยู่ในความควบคุมของไอ้ผู้ที่เป็นสแกมเมอร์หรือไอ้ผู้หลอกลวงเนี่ยตามตึกต่างๆยังมีอีกเยอะท่านจะว่ายังไงท่านจะว่ายังไงคนไทยเราเนี่ยมันก็มีหัวจิตหัวใจมันมีศักดิ์มีสีความเป็นมนุษย์เมื่อท่านเป็นรัฐบาลแล้วท่านก็ต้องช่วยคนไทยถ้าไม่ช่วยคนไทยจะไปช่วยใครเวลานี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยที่มันเป็นนรกในปอยเปตนรกในพนมเปญนรกในกัมพูชานรกในศรีหนุวินซึ่งเป็นดินแดนของกัมพูชาเอาคนไทยไปกักขังบังคับให้ทำงานหลอกลวงผู้คนทั้งโลกทั้งประเทศหลอกลวงคนไทยคนต่างชาติก็ไปหลอกลวงคนต่างชาติด้วยกันไม่ทำก็ตัดมือตัดเท้าถูกซ้อมทารุณจนจนตายก็ไปหลายศพแล้วเกาหลีก็ทนไม่ได้ไงเขาก็ให้รัฐมนตรีของเขาเนี่ยเข้ามาบุกเข้ามาบุกที่ที่พนมเปญมาคุยกับนายกรัฐมนตรีครับมาคุยกับนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศคือคุณคิมจีนาคิมจีนามาแล้วก็หิ้วไปไม่หมดครับยังเหลืออีกยังเหลืออีกหลายร้อยคนเขาก็จะกลับมาอีกพร้อมกับกำลังทหารเวลานี้สามประเทศยักษ์ใหญ่อย่างอังกฤษสหรัฐอเมริกาหรือเหยื่อเหยื่อที่เป็นเหยื่อของรายการนี้ก็คือเกาหลีใต้เขาไม่ยอมครับเมื่อเขาไม่ยอมวันนี้ก็อาจจะกลายเป็นวาระสุดท้ายของฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตคือบ้านเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยอะไร เต็มไปด้วยนักหลอกลวงเต็มไปด้วยสแกมเมอร์เตรียมไปด้วยโจรสีเทา รัฐบาลคิด เอาโจรสีเทามาปราบโจรสีเทาแล้วอย่างนี้มันจะได้ผลเลยครับ ผู้มีอิทธิพลอันธพาลทั้งหลายในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นจากมาเก๊าเนี่ยมาเก๊าเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันดังคือไอ้ สิบสี่ เค แก๊ง สิบสี่ เค มันรีดมันไถคนที่เข้ามาเล่นการพนันแล้วก็จัดการหลอกลวงอะไรต่างๆเวลานี้มันอยู่ไม่ได้นะ เพราะรัฐบาลจีนปราบซะเหี้ยเตียน แล้วมันมาอยู่ที่ไหนมันก็มาอยู่เมืองไทยไอ้แก๊ง สิบสี่ เค มาอยู่เมืองไทย จากมาเก๊ามาอยู่เมืองไทยมาทำธุรกิจออนไลน์มาทำธุรกิจคาสิโนออนไลน์ร่วมกับนักการเมืองไทยเวลานี้ นี่คือแก๊งหนึ่งซึ่ง สังคมไม่ได้พูดถึง ไม่มีใครพูดถึงผมเอามาเปิดวันนี้ให้ท่านเห็นว่ามันมีสารพัดแก๊ง อยู่ในเมืองไทยเนี่ยนะ ทำธุรกิจ ออนไลน์การพนันออนไลน์ที่หลอกลวงคนต่าง ต่างบ้านต่างเมืองแล้วมาทำมาหากินในเมืองไทยไม่มีใครจับเข้าออกสบาย